สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ The Masters สองพันยี่สิบสี่ ณ Alexandra Palace เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จัดทำเอาชนะมาร์คเจวิลเลียมส์ สิบต่อแปด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต้ม มาร์คเจวิลเลียมส์ เงินรางวัลแชมป์ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ สิบหก อันดับแรก หลังรายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบสาม มาทำการแข่งขัน วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบก่อนรองชนะเลิศ ใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม จัดทรัมป์พบอาลีคาร์เตอร์ บรรยากาศเกม ต่างคนต่างคุมเกมตัวเอง ให้มีจังหวะคนนั้นเข้าเบรก เก็บเกม เสมอกัน สองต่อสอง เฟรม โดยในเกมที่สาม กัปตันอาลีเข้าเบรก หนึ่งร้อยสาม แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ สี่ร้อยสี่ หลังพักเบรก สิบห้า นาที กัปตันอาลีได้น้ำมาดี แทงเหนียวหนึบได้ไป สอง เกม ขึ้นนำก่อน สี่ต่อสอง เฟรม จัดทำคิวร้อนกดไป สาม เกม ได้แซงขึ้นแท่นก่อน ห้าต่อสี่ เฟรม โดยเกมที่ เจ็ด เข้าเบรก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ เก้าร้อยห้าสิบหก เกมที่ สิบ กัปตันอาลี อาศัยความเหนียวหนึบ รอดักจังหวะ สอง เก็บแต้มตามมาเสมอ ห้าต่อห้า เฟรม เกมสุดท้ายเข้าเบรก หกสิบสี่ แต้ม เอาชนะไป หกต่อห้า เฟรม เขี่ยแชมป์เก่าตกรอบ โดยอาลีคาร์เตอร์จะไปพบกับผู้ชนะระหว่าง มาร์ค อัลเลน กับมาร์คเซลบี้ รอบรองชนะเลิศ ในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสอง มาร์ค อัลเลน พบมาร์ค เซลบี้ บรรยากาศเกมเหนียวหนึบหนับ มาร์ค เซลบี้ ขึ้นนำไปก่อน สองต่อศูนย์ เฟรม เกมที่สาม อ้วนปืนสั้น มาร์ค อัลเลน แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นครั้งที่สามของตัวเอง เป็นคนที่สี่ที่มีการแทง maximum break ของรายการนี้มาแล้ว ห้า ครั้ง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ของทำเนียบผู้แทง maximum break ทำให้ตามมา สองต่อหนึ่ง เฟรม เกมที่สี่ พี่หวานเจี๊ยบ เก็บแต้ม เก็บเกม ขึ้นนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที มาร์คเซลบี้ ได้เกมขึ้นนำ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม แต่หลังจากนั้น อ้วนปืนสั้น มาร์ค อัลเลน ดักเก็บแต้ม สี่ เกมรวด แซงขึ้นแท่นก่อน ห้าต่อสี่ เฟรม เกมที่ สิบ มาร์คเซลบี้ หลังพิงฝา โชว์แทงไซด์โค้ง ปาดแดงลง เก็บแต้ม ตามมาเสมอ ห้าต่อห้า เฟรม เกมสุดท้าย อ้วนปืนสั้น ยังเหนียวหนึบ คุมเกม เก็บแต้ม เอาชนะไป หกต่อห้า เฟรม โดยมาร์ค อัลเลนจะไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ รอบรองชนะเลิศ ในคืนวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสอง ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ติงจิ้นฮุย ในนัดที่แพ้รอนนี่โอซูลิแวน หกต่อสาม เฟรม รอบ สิบหก คน เป็น maximum break ครั้งที่ เจ็ด ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ของทำเนียบผู้แทง maximum break มาร์ค อัลเลน ในนัดที่เอาชนะ มาร์ค เซลบี้ หกต่อห้า เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ เป็น maximum break ครั้งที่ สาม ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ของทำเนียบผู้แทง maximum break โดยสองคนนี้จะแบ่งรางวัลการรับเงินเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หากไม่มีใครมาแทงเพิ่มอีก และที่น่าจับตา หากสองคนนี้และชูสีแทง maximum break ได้อีกครั้งในรายการของ Triple Crown จะมีเงินรางวัล หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ เป็นโบนัสพิเศษ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล หกหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านห้าแสนสองหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบก่อนรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาท ไฮไลท์วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบรองชนะเลิศ เวลา สองทุ่ม รอนนี่ โอซูลิแวน พบชอน เมอร์ฟี่ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน ยี่สิบ ครั้ง รอนนี่ โอซูลิแวน ชนะ สิบห้า ครั้ง ชอน เมอร์ฟี่ ชนะ สี่ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Northern Ireland Open สองพันสิบเก้า รอบรองชนะเลิศ รอนนี่ โอซูลิแวน ชนะ ห้าต่อหนึ่ง เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา รอนนี่ โอซูลิแวน ลงแข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ สาม ครั้ง ชอน เมอร์ฟี่ ลงแข่ง สามสิบสาม นัด ชนะ สิบเก้า แพ้ สิบเอ็ด เสมอ สาม ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว The Rocket รอนนี่ โอซูลิแวน มีสถิติที่ดีกว่าทั้งในการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา นักมายากล ชอน เมอร์ฟี่ ต้องรอดักจังหวะสอง เก็บแต้ม เก็บเกมให้ได้ จึงจะมีโอกาสชนะ โดยผู้ชนะคู่นี้จะไปพบกับผู้ชนะสายบนระหว่างมาร์ค อัลเลนกับอาลีคาร์เตอร์ รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ สิบในสิบเก้า เฟรม ในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มและตีสอง เวลาตีสอง มาร์ค อัลเลน พบอาลีคาร์เตอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน ยี่สิบหก ครั้ง มาร์ค อัลเลน ชนะ สิบสาม ครั้ง อาลีคาร์เตอร์ ชนะ สิบเอ็ด ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ Snooker Shootout สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศ มาร์ค อัลเลน ชนะ หกสิบห้าต่อสี่ แต้ม เป็นแชมป์คนล่าสุด ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มาร์ค อัลเลน ลงแข่ง สามสิบสาม นัด ชนะ ยี่สิบสี่ ครั้ง แพ้ เก้า ครั้ง อาลีคาร์เตอร์ ลงแข่ง สี่สิบเก้า นัด ชนะ สามสิบสาม แพ้ สิบสี่ เสมอ สอง ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงแล้ว อ้วนปืนสั้น มีสถิติในการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมาดีกว่าเล็กน้อย ซึ่งทั้งคู่ถือว่าสูสีกัน มาร์ค อัลเลน จะเป็นต่อเล็กๆ แต่ถ้ากัปตันอาลีคุมเกม คุมสติได้ดี โอกาสชนะยังพอมี โดยผู้ชนะคู่นี้จะไปพบกับผู้ชนะสายล่างระหว่างรอนนี่ โอซูลิแวนกับชอนเมอร์ฟี่ รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ สิบในสิบเก้า เฟรม ในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มและตีสอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ